เอ้ย
สวัสดีค่ะ คุณยายเลขลาวเนาะ อู้ยเสียดายเนาะยายเนาะ
สวัสดีค่ะ <laughs>
ป๊าด เฮาว่าอยู่เนาะ
โอ้ยว่าตัวเก่า
0 กับ 9เอามาเบิ่งกันน่ะยาย
ว่าตัวเก่าไผก็สิอยากจับเนาะ
เนาะ ป๊าด ถ้าบ่เบิ้ลก็ตัวเก่าเด้อยายแอดว่า
ท่านผู้ชมเพิ่นยังซื้อบ่
แอดละมักแต่เบิ้
ผู้จังหนึ่งอาจสิซื้อก็มี
ล ใส่เบิ่งกันน่ะยายเนาะ โอ้ 90 ตัวเก่า
ก็90ก็เลยอยู่
สูตรยายงามอีหลีนี่เนาะ ลัดเก้าไว้
9056ก็มีบ่ได้จับว่าตัวเก่าก็เลยบ่ได้เอามีอยู่หัวนี่บ่เบิ่งสิหาให้
หัวได้เต็มแล้วก็เอาออกแหน่ยาย
เอาออกก็ไว้ถ้าเบิ่งพวกรุ่นนำก็รัดไว้นี่
ก็นั่นล่ะก็ว่าอยู่ไปใส่บ่ได้มันออกตัวเก่ามาออกเบิ่งกันนะแม่งวดสิมาเบิ่งกันนะเอาสูตรมาเบิ่งกันนะ
นั่น นี่เด็กก็ยังว่ามี นี่เด้ 56เห็นบ่เฮาก็จับ
อันนี้สูตรเก่าอย่าไปเบิ่งความหลัง
เออ เอาเบิ่งอยู่อยากเบิ่ง
นี่หาเบิ่งความหลังบ่เบิ่งดอกขี้คร้านเบิ่งความใหม่นี่
ซุมใบไม้นั่นล่ะมันไหม้
เอา ยายมันคือมาลัดกันไว้อีกล่ะ
ก็ตัวเก่าเนี่ยนาย
โอ้ออกตายออกจากตัวเก่าก็จักสิเฮ็ดจั่งใดล่ะเนาะ
อืมอืม
นี่ 76ยาย
อืม
อันนี้มันตัวเก่าแล้วมันไปไสบ่ได้
ตัวเก่าอยู่นี่มาอยู่นี่เด้บัดแต่กี้อยู่เทิงบัดนี้มาอยู่นี่
คือสิบ่ตัวนี้ เอาคือเป็นจั่งซั้นเนาะ เอาเลขคือบ่หนีไปไสท่านผู้ชม อันนี้สูตรนะคะสูตรงวดวันที่15นะคะนี่
ก็จักแล้ว
อันนี้งวดวันที่15ตรงกับวันจันทร์นะคะท่านผู้ชม อ้าวบ่ไปไสอีกแล้วยายเป็นตาหน่ายเนาะโอ้มันก็ตัวเก่าหั่นเด้เนาะก็ตัวเก่าสูตรมันก็ต้องตัวเก่าตัว
เออ
มันก็ต้องเปลี่ยนแต่ตัวนี้ตัวบัดทีนี้เอาไปไสบ่ได้
เสียงฝ่า
66ก็ได้66ก็ได้เด้ยายเห็นบ่ใส่สูตรยายอู้สูตรยายก็ยังเบิ้ลอยู่ตัวนี้
เอียงมาเป็นเป่าคือเก่า เอียงมาเป็นเป่าคือเก่า
เออ อุ้ย เบิ้ลบนล่างเลยเด้นี่ยายเห็นบ่เฉียงมานี่ก็เบิ้ล
อืม
นี่เฉียงมานี่ก็1100นี่หยังสิแหมท่านผู้ชม
อืม
อ้าวเอาเด้อ
ก็บ่แน่เด้เบิ่นก็ได้เด้
ข่อยให้ล้านเปอร์เซ็นต์เลยนี่
เบิ่นก็ได้เด้
ล้านเลยมันชนกันไงบนล่าง นี่นี่แม่
นี่เด้มานี่เด้แกนี่
สูตรยายเฉียงมาจั่งซี้เห็นบ่มันเฉียงมาจั่งซี้
66นี่ นี่ นี่
เนาะแต่ว่าจับจุดก็มีชุดนี้
นี่
ชุดนี้66 77ก็ได้เด้ยายนี่เด้มันเฉียงมาจั่งซี้00 11โอ้ยเบิ้ลเลยเด้อท่านผู้ชมใช้ยายสรุปไปแล้ว
01 บ่ทันได้จับเด้บ่ทันได้สรุปเด้
เอา อันนี้แม่นอันใดซั่นอันนี้
อันเก่า
ใส่
อันเก่า
โอ้อันเก่าโอ้ยเสียดายเนาะยายเนาะเลขเรียนยายก็เข้าได้ละเนาะเก้า
อืม อืม
โอ้ยเสียดายเนาะ 01อ่ะยายไปท่านได้จับเดี๋ยวรอให้ยายจับก่อนนะคะ
<laughs> สรุปก่อนได้ไหม
ส่วนสูตรแอดนะคะ เบิ้ลชุดเดียวนะคะ 55 นะจ๊ะใครชอบก็ตามนะจ๊ะ
อกหักอยู่ก็เลยบ่ทันเฮ็ด <laughs> อกหักอยู่บ่ได้บ่ทันเฮ็ด
สูตรแอด
ยายอกยายจับไปอยู่ในสูตรยายบ่จับไปไสเอาตามสูตรนี่ล่ะ
มาแล้ว 8ชุดเด่นนะคะ แล้วก็5ชุด เน้นๆคุณยายนะคะ ก็จะมี 76 01 23 11 03 12 98 87 7 และ 6 เด่นของคุณยายนะคะ ใครชอบก็ตามนะคะทั้งหมดทั้งปวงนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีโชคด้วยนะคะ